ค่ะวันนี้เรามารีวิวดูนะว่า ไก่ทอดเจ้าเนี้ยค่ะ คนเยอะมาก 20 บาท คนต่อแถวเยอะมากดูซิว่ามัน จะได้ ต่อแถวแล้วจะได้กี่นาทีถึงจะได้ของนะ แม่ค้าช่วยกันนะ แถวอันเนี้ยค่ะ คนเยอะ เราจะมาดูซิว่ามันจะได้เยอะแค่ไหน คนต่อเยอะขนาดนี้คนเยอะเยอะมาก ตรงดินแดงนะคะ อยู่ตรงนี้ตรงดินแดง ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกสามแถว น่ากินไหม น่ากินเนาะ น่ากินมาก รถก็เยอะ รถเยอะ วิ่งไปวิ่งมา รถเยอะมากข้างถนนเลย ใกล้แล้วใกล้ถึงคิวแล้วใกล้ถึงคิวแล้วรอสักพักแล้วลืมถ่ายเพิ่งได้นึกได้ถ่ายดีกว่า วันนี้นะจะลองทานนะ ห่อละ20หนึ่งห่อนะ ดูซิมันได้ขนาดไหน ว่าจะอิ่มไหม อันนี้มีเครื่องในนะคะ มีเอ็นมีข้อมีเอ็นข้อ อันนี้เป็นเครื่องใน อันนั้นเป็นไก่ล้วนเอาไก่ล้วนเลย โอ้โหร้อนเลยนะเนี่ยไอของ ที่ทอดอะ เอาสองห่อนะคะห่อหนึ่ง25 บาทเอาอันนี้นะคะแล้วก็อันนี้เครื่องในแล้วก็อีกห่อ20 บาทนะเฉพาะอันนี้
อันนี้20 บาทนะ
ใช่ค่ะ
ห่อเดียวนะคะ
ใช่หนึ่งห่อแล้วอีกห่อหนึ่งเอาสองอย่าง
สองอย่างรวมเนาะ
ค่ะ เยอะมาก20กับ25นะคะ หาเงินก่อนนะ อีกสองอย่าง
สองอย่าง สองห่อ
กันนะ จ่ายตังค์ ทั้งหมดเป็น 45 บาทนะคะเพื่อนๆ มีห่อ 20 ซื้อให้ตัวเองและห่อ 25 ซื้อให้เพื่อนนะคะ เพื่อนขอซื้อ จ้า ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้าวเหนียวห่อละ 20 บาทที่เราซื้อมานะคะ มันจะอิ่มไหม มันจะได้ขนาดไหน เดี๋ยวไปจะดูกันที่ทำงาน เดี๋ยวถึงที่ทำงานนะคะ จะให้ดูอีกทีหนึ่งนะ เนี่ยค่ะ สองห่อ ห่อใหญ่เลย ไม่ได้เล็กๆนะ ใหญ่มากด้วย น่าจะกินไม่หมดด้วยซ้ำ เดี๋ยวไปดูต่อที่ทำงานนะ ไปทำงานก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันที่ทำงาน เดี๋ยวจะมาให้ดูนะว่าอิ่มไหม